สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ สวัสดีจากวอร์ซอนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนเอ่ย ตอนนี้เรากำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆ โอเค คุยกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอเค กำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะ ดูอากาศวันนี้สิคะเพื่อนๆ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่า เน่าค่ะ อากาศเน่ามากค่ะเพื่อนๆ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะเพื่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้ยกมือสวัสดีเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเข็นรถเข็นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูรถเข็นของเรานะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ รถเข็นของเรา นี่ค่ะ รถกระบะของเรานะคะ อันนี้รถไปช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆ ไป เข็นไปเรื่อยๆ นู่นนะคะ เดินไปอีก2ซอยนะคะเพื่อน ตรงไปนู่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ โอเค กลับมาคุยกัน นะคะเพื่อนๆ <laughs> มองหน้าเราไป ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ไปช้อปปิ้งด้วยกัน โอเคนะคะเพื่อนๆพูดถึงอากาศนะคะ เมื่อเช้า1 องศาค่ะ โอ้โห คือถ้าทาง ยุโรป เหนือตอนเหนือตอนนี้เขาก็จะมี หิมะตกแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือ ทาง ฟินแลนด์สวีเดน นอร์เวย์อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆก็หิมะก็ตกแล้วนะคะ แต่ส่วน ยุโรปกลาง ของเราตอนกลางของเราก็ยังไม่มีหิมะนะคะเพื่อนน่าจะประมาณสักเดือน มกรากุมภาค่ะ แต่ตอนนี้ หิมะไม่ตกก็หนาวกัน หนาวปากสั่นมากคือเสียวฟันมากค่ะ ฟันเย็นมากเลยตอนนี้ ดูเสาไฟสิคะ <laughs> ที่นี่มีเสาไฟค่ะ มีเสาไฟให้เห็นเหมือนบ้านเรานะคะเพื่อนดูเสาไฟ ก็โอเค พูดถึงอากาศต่อ ก็คือเมื่อเช้านี่1 องศานะคะเพื่อน แต่ตอนนี้ก็3 องศาค่ะ3 องศานี่ก็ เย็นมากกันเพื่อน เสื้อเนี่ยใส่3 ชั้นนะคะ3 ชั้นค่ะ ถุงมือต้องพร้อมนะคะ หมวกก็ต้องพร้อมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผ้าพันคอ อันนี้ยืมสาวน้อยมากันเพื่อน เพราะว่า เราขึ้นลงขึ้นลงบ้านแล้วทีเนี้ย เรามานึกได้เอ้ย ลืมเอาผ้าพันคอลงมาด้วยก็เลย ยืมสาวน้อยมาใส่ค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ใช้ด้วยกัน เขาไม่ว่าค่ะเพราะเขาใจดี บางทีเราก็ให้เขาใส่หมวกเขาบางทีเขาก็ใส่หมวกเรา คือ ชิวๆค่ะครอบครัวเจ้านายเรา แล้วทีเนี้ย อากาศก็จะ พอตอนนี้อากาศ3 องศาแล้วอีก3อากาศจะเปลี่ยน อีก3 ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนก็จะเย็นลงหรืออาจจะเย็นขึ้น แต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ บอกได้เลยว่า เย็นค่ะ แล้ว พรุ่งนี้วันศุกร์ อากาศจะติดลบค่ะเพื่อน ดูเสาไฟ <laughs> อากาศจะติดลบนะคะเพื่อนๆติดลบ3 องศาก็เดี๋ยวให้ดูเสาไฟกลับกล้องให้ดูเสาไฟค่ะดู เพราะว่าตอนเราอยู่เวียนนาเราไม่เห็นเสาไฟแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นทางตันค่ะ เสาไฟนี่ค่ะ เอา โอเคพูดต่อค่ะ ตอนที่เราอยู่เวียนนามันไม่มีเสาไฟนะคะเพื่อนที่ประเทศออสเตรีย ที่เรา อยู่เพราะว่าเราอยู่ อยู่เมืองหลวงค่ะอยู่เมืองหลวงของเวียนนานะคะ ที่ออสเตรียนะคะ มันไม่มีเสาไฟค่ะ ไม่เหมือนที่นี่วอร์ซอนี่แล้วอย่างเราก็อยู่ ชานเมืองด้วย เราเห็นเสาไฟเราก็เลยแปลกใจค่ะเพราะว่า <laughs> เราอยู่ออสเตรียมันไม่มีค่ะไม่มีให้เห็นแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะมีเราก็ไม่รู้นะแต่เราสังเกต มันไม่มีอ่ะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่ที่นู่นก็3 ปีแล้วก็ ไปหลายเมืองอยู่ก็ไม่เห็นนะ แต่ที่นี่มีเสาไฟค่ะก็ <laughs> พูดถึงเสาไฟแล้วก็คิดถึงเสาไฟบ้านเราเนาะ อันนี้ก็เสาไฟนะเนี่ยเอา เดี๋ยวดูนู่นค่ะเสาไฟ เป็นอะไรที่ มันก็อาจจะแปลกสำหรับคนที่ เพิ่งจะเคยมาอยู่ มันอาจจะไม่แปลกสำหรับคนที่เขาอยู่นานแล้วนะคะเพื่อนโอเค โอเคกลับมาคุยกันต่อ <laughs> เดินเป็นเพื่อน เราไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึง ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ โอเค โอ้โหอากาศ มันเย็น ฟันก็เย็น เดินจน จำบ้านได้แล้วหลังไหนอยู่ตรงไหน โอเคนะคะเพื่อนก็เดี๋ยวมาเล่าต่อ พูดถึงที่เวียนนาก็จะดีคนละอย่างนะเพื่อน ดีคนละอย่างกับที่นี่ อันนั้นที่ในเมืองก็ทุกอย่างก็จะสะดวกสบาย เราอยู่บนตึกนะคะตอนอยู่เวียนนาอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ ทุกอย่างก็ สะดวกสบายค่ะมันก็อาจจะสะดวกสบายแตกต่างกันค่ะ อย่างอยู่ที่นี่ก็อยู่บ้านเป็นหลังก็ อาจจะ แตกต่างกันก็อย่างว่าเนี่ยอยู่คนละประเทศเนาะ ก็เลย จะให้เหมือนกันก็ไม่ได้เนาะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ <laughs> ตอนนี้ เย็นมากค่ะดูบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านอิฐ ก็เป็นบ้านอิฐเหมือนทางอังกฤษเนาะนู่นนะ ก็ ปกติ ชีวิตประจำวันของเราก็คือว่า ทำงานบ้านอะไรเรียบเรีย ทานบ้านทำงานบ้าน อะไรแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็มื้อเที่ยงก็ทานเสร็จเรียบร้อย หลังจากทานมื้อเที่ยงเสร็จเนี่ยเราก็ออกมาช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ เกือบจะทุกวันนะคะมาช้อปปิ้ง เพราะว่าหนึ่งแหละเราก็ได้มาเดินออกกำลังกายเป็นในตัวได้ค่ะเพื่อน เดินกินข้าวเสร็จก็ เดินออกกำลังกาย ก็จะได้ ลดได้ทุก ส่วนนะคะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้หวังว่าที่จะลดน้ำหนักนะคะ คือก็อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายวันละ15 นาที20 นาทีก็ยังดีเนาะทุกวันค่ะ เดิน โดยการเดินค่ะ เพราะว่าเราชอบเดินตั้งแต่อยู่เมืองไทยไม่ชอบเดินเลยค่ะ ใกล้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 นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็นั่งรถนั่งรถนั่งรถเมล์ป้ายสอง ป้าย เอา ดูความบังเอิญบังเอิญของเราสิคะเพื่อน <laughs> ดูกล่องสิ กล่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน กล่องของเจ้านายแล้วก่อนเพื่อนดู นู่นไปรษณีย์เดินไปนู่นแล้ว เขา โอ๊ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ย เอาเดี๋ยวเล่าเรื่องกล่อง เดี๋ยวเล่าเรื่อง เราเล่าถึงไหนแล้วตะกี้เราลืม เราเล่าถึงไหนแล้วตะกี้เดี๋ยว โอเค เล่าถึงเรื่อง อยู่เวียนนาใช่ไหมครับเพื่อนๆ อยู่เวียนนาอยู่บนตึกก็ดีกับเพื่อนๆแล้วมาย้ายมาอยู่นี่ ย้ายมาอยู่นี่ ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกขอโทษเราลืม เราเป็นคนที่ลืมง่ายกันเพื่อน มีอะไรมาอะไรนะมาเบรก <laughs> มีอะไรมาทำให้ ตอนที่เราพูดเบรกเราก็เลยลืมสนิทค่ะ เราเป็นคนที่ <laughs> ความจำสั้นค่ะ แต่รักฉันนั้นยาวๆ โอเคนะคะ ก็ได้ออกกำลังกายทุกวันก็ดีนะคะเพื่อนยังไงถ้ามีเวลา <laughs> ก็ออกกำลังกายเหมือนเรานะคะเพื่อน ตอนนี้เราก็เริ่มจะพูดหน้ากล้องได้บ้างแล้ว กล้าพูดหน้ากล้องได้แล้วนะคะเพื่อนแล้วอีกอย่างทีเนี้ยตรงที่เราเดินเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีคนนะเพื่อนมันก็ดีดีสำหรับการที่เราพูด แล้วก็ทำคลิป มันก็ไม่ติดคน มันก็ดีสะดวกสะดวกตรงนี้ค่ะ พูดไปด้วย เดินช้อปปิ้งไปด้วย ก็จะได้ไม่ เสียเวลาเนาะทำเวลา ให้มันคุ้มค่านะคะเพื่อนแล้วทีเนี้ย ตอนนี้8 นาทีกว่าแล้วนะคะเพื่อน ก็ยังไงก็ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวมา ชมตอนที่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านนะคะเพื่อนแล้วก็เดี๋ยว มาคุยกันนะคะยังไงก็ฝาก ติดตามช่อง Joy Lifestyle Channel ด้วยนะคะเพื่อน ช่อง Joy Lifestyle Channel นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แชร์แชร์ให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ มาเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะไอ้ที่มองเนี่ยมาแล้วนะมาแล้วนะ เขาจะเห่าเราทุกครั้งจนเราจำได้แล้วค่ะ เราเพิ่งมาอยู่นะคะเพื่อนไม่ได้อยู่นาน แต่เดินทุกวันน่ะ ก็เลยจำได้ โอเคนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ ชมตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเพื่อนๆก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กัน ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ยังไงก็มาชมคลิปวิดีโอหน้า กันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวจะเล่าเรื่อง ไปรษณีย์เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนี่ค่ะไปรษณีย์ เจ้าหน้าที่เขามาถามพนักงานเขามาถามเราตะกี้เนี่ย เหมือนเขาเดินตามเรานั่นแหละแล้วเขาก็คงจำหน้าเราได้แหละเพราะว่าไปรษณีย์ บุรุษพนักงานส่งไปรษณีย์ส่งพัสดุ เขาก็จะ มา ส่งของแล้วเขาจะค่อนข้างจะจำคนแม่นนะคะเพื่อนเขาจำเราได้ <laughs> เขาคงมาส่งบ่อยแต่เราจำเขาไม่ได้ เขาก็วิ่ง ตามเรามาเขาก็บอกว่า excuse me เขาบอกคุณอยู่บ้านเลขที่นี่ไหมเราก็บอกใช่ก็บอก เขาบอกอันนี้เป็นไปรษณีย์พัสดุที่บ้านคุณไหมเนี่ยเราก็บอกอ๋อ แล้วทีเนี้ยพอเราดูหน้ากล่องก็เออใช่แล้วก็บอกแล้วคุณรู้จัก ฉันได้ยังไง <laughs> คุณจำฉันได้ยังไงก็บอก <laughs> คือเขาจำคนแม่นนะคะเพื่อนแล้วเขาก็จำเราได้และอย่าง พนักงานส่งพัสดุเนี่ยเขาจะต้องจำคนให้แม่นใช่ไหมว่าหลังไหนอยู่ยังไงแล้วอย่างเขาคงจะส่งแถวแถวนี้นั่นแหละเป็นพื้นที่ของเขาที่เขาจะต้องส่ง พัสดุค่ะเขาก็เลยจำเราได้มันก็เป็นความบังเอิญ เราเดินออกมาจากบ้านตอนเราอยู่บ้านก็ไม่มี อะไรมาส่งแต่พอเราเดินออกมา ก็มี พนักงานมาส่ง <laughs> ก็เลยถือว่าโชคดีค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่เนี่ยเขาอาจจะโยนเข้าบ้าน <laughs> แต่นี่ก็บังเอิญว่าเราเดินมาแล้วเขาก็เห็นเราพอดีก็โอเคนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเรามาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ เดี๋ยวหลังจากช้อปปิ้งเสร็จเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่บ้านนะคะเพราะว่า ช้อปปิ้งเสร็จจะต้องรีบเดินกลับบ้านนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะอยู่นานนี่มีสิทธิ์แข็งนะคะด้วย <laughs> แข็งแข็งแน่ๆแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาชมในคลิปวิดีโอหน้านะคะเพื่อน คลิป วิดีโอนี้ก็ ไปก่อนนะคะเพื่อนเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณนะคะ ดู ข้างหนึ่งใส่ถุงมือข้างนี้ไม่ใส่เพราะว่าเอาไว้จิ้ม กล้องนี่ค่ะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยว พกมาอยู่นะคะเพื่อนไม่ใช่ว่าไม่พกนี่ค่ะ อันนี้จะต้องขาดไม่ได้ก็ใส่ค่ะเดี๋ยวใส่ โอเคนะคะเพื่อนเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเพื่อนๆเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย ว้ายขอพระคุ้มครองนะคะเพื่อนดูเสาไฟ <laughs> เป็นอะไรกับเสาไฟเนี่ย ขอพระคุ้มครองนะคะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ Have a nice day. See you next video ค่ะ Thank you, thank you. See you next video ค่ะบ๊ายบาย ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3 โมงกว่านิดๆนะคะเพื่อนๆ ดูอากาศสิคะ มันเริ่มจะค่ำแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มจะมืดแล้วค่ะ รถนักเรียนอะไรเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ โอเคนะคะ ไปคุยกันที่บ้าน ว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะคะ โอเค let's go, let's go.